หาแนวกินอีกแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย ตุ๋น กระดูกไก่นะฮะ ทันบานไหม สดฮ้อนๆอยากสดฮ้อนๆอากาศหนาวหนาวเผื่อฝรั่งด้วย สันหมูเอามาละลายทุกอย่างเอามาละลาย ความบ่ทันใจพี่น้องค่ะมาเบิ่งอันอย่างนี้ละลายจนสุกแหมเอ้ยนี่สันหมูนะคะเดี๋ยวจะใส่แบบนี้เลยเนาะ มาค่ะตามมีตามเกิดนะคะผักกะหล่ำแยกหม้อมา ต้มกะหล่ำให้สุกหน่อยอุ้ยไม่ได้เปิดไฟ เอาลูกชิ้นให้บานนะคะมีน้ำซุปอย่างนี้ก็สบาย รอบเย็นมาฝรั่งน้อยก๋วยเตี๋ยวแต่ยายจ๋าจะเอาเส้นร้อนเด้อจ้ามาดูหน้าตากัน ใส่เส้นร้อนไปเลยนะคะ อุ้ยนี่เครื่องปรุง พริกย่างกะปิผักสดสลัดสลัดจะไม่ ไม่ต้มเนาะ สลัดจะไม่ต้มนะคะนี่ต้มแต่กะหล่ำ ลูกชิ้นพอไหมอะ ใส่ทั้งถุงเดี๋ยวอืด <laughs> อืมหอมเครื่องตุ๋นจ้าพี่น้องค่ะ ปิดไฟ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูมาลง เอามือเลยนะใส่แบบ แน่นๆเอาแค่ลวกโอ้อุ่นไมโครเวฟซะออกจากตู้แข็ง <laughs> พี่น้องขา นี่เลย นี่เลยนี่เลยไม่ต้องนั่นมากนะคะ เอามาเทเลยค่ะ มีสลัดอีกทั้งพื้น อู้ พี่น้องขา จุใจบ่จ้า เบิ่งกัน น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วนะคะ ทั้งหมูทั้งลูกชิ้น มาปรุง ปรุงค่ะพี่น้องค่ะเอาแบบแซ่บๆหน่อย น้ำส้มหมดโอ้โห อืมเทลงไป กระเทียมเจียว ใส่ลงไป น้ำปลาอีกนิดๆต้องมาปรุงก่อนนะคะ ว่าแซ่บถึงไหนแล้ว พี่น้อง จางใดคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวผัก หมูสันหลังหมู แบบชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวมาชิมรสชาติขาดอะไรจะต้องตัดน้ำตาลสักนิดไหม เปรี้ยวพอไหมไม่พอเดี๋ยวต้องเพิ่มมะนาวนะคะ โอ้โห สีสันค่ะพี่น้อง มามา ได้อันอย่างกินกัน มีลูกชิ้นในตู้แข็ง สะดวกสบายชิมก่อนนะคะโอ้โหพริก อืมแซ่บได้เลยแต่น้ำตาลนิด น้ำปลาอีกหน่อย น้ำตาลไม่ค่อยเน้นนะ อร่อยเลย อืมเผ็ด น้ำเปรี้ยวพอดี จุดอีกนิดเดี๋ยวจะปั่นมะนาวไปอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ไปค่ะได้อะไรกินกัน ทางนี้ได้แล้วนะคะเสร็จแล้ว อันนี้ก็เผื่อยาวถึงฝรั่งเลยสองพ่อลูก สบายถ้าทำแบบนี้ เอาไก่ไปแห่นกันเรา พร้อมเสิร์ฟจ้าไปกินน้ำกัน